ครับนี่แหละครับวันนี้ผมก็จะมาท้าย พ่อเจริญพัฒนาคุณไพโรจน์สองพันสิบ รถของไอ้พี่เกอาร์ ไทยแลนด์ครับ พูดนะครับสวัสดีแล้วก็อีกหลายครับพูดครับหน้าแปลงเงา ผมก็จีไทยพี่น้องเบื้องซ้ำนี่นะครับข้อหอมปากหอมคอครับ ผมก็เตรียมล่าพระจากพี่น้องไปก่อน ไม่พูดอ่ะ ว่าเนี่ย ครับเดี๋ยวจังชมต่อครับเดี๋ยวผมจะมาเกี่ยวแปลงนี่ครับ แป๊บหนึ่งครับเพิ่นเอาเข่าขึ้นไป ใส่รถอยู่ว่าเพิ่นเกี่ยวบ้านแล้วครับแปลงนี่ครับเกี่ยวบ้านเสร็จ เดี๋ยวขึ้นมาชมต่อครับ ไอ้รถเกี่ยวข้าวพอเจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์ สองพันสิบครับของ พี เค อาร์ Thailand ครับนี่นะครับ